สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yokai Saga กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ ผมก็จะมาพูดถึงการผ่าน การผจญภัยนะใน map ของ map ที่เรียกว่าง่ายแล้วกัน <laughs> มันจะมี3ระดับนะครับ map ระดับง่ายนะครับก็คุณเคยประสบปัญหาพวกนี้ไหม ไม่ว่าคุณจะเปิดตัวอะไรคุณก็ไม่ได้ตัวม่วงสักทีคุณก็ได้แต่ตัวเดิมๆอย่างมากก็ตัวฟ้าขอบทองไม่ต้องไปหวังเลยครับ สำหรับวันนี้ผมมีทางออกครับบางคนบอกว่าเฮ้ยแม่งไม่มีตัวม่วงว่ะเนี่ยผมเปิดให้ดูก่อนเฮ้ยแม่งไม่มีตัวม่วงเหมือนคนอื่นว่ะนี่ผมมีตัวม่วง2ตัวนะเฮ้ยไม่มีแต่ตัวฟ้าที่แถมมาว่ะ จะผ่านดันได้ยังไงเราต้องมีตัวเหมือนคนอื่นหรือเปล่า ผมจะบอกไว้เลยนะครับว่าผมใช้เซตที่แทบจะเรียกว่าไม่จำเป็นต้องใช้ตัวม่วงก็ได้นะครับในการผ่านเคลียร์ดันระดับง่ายไม่ใช่ดันสิเขาเรียกว่านี่แหละดันนั่นแหละแล้วโหมดง่ายเนี่ยผมเคลียร์แล้วเห็นไหมครับ เคลียร์ระดับง่ายนะด้วย เซตที่เขาเรียกว่าหาง่ายแล้วก็เป็นตัวฟรีด้วยนะครับ แล้วเรามาทดสอบกันเลยดีกว่าว่าจะผ่านได้ไหม แต่ว่าประเด็นคือมันไม่ได้ผ่านได้แบบ 100% นะไม่ได้ perfect แล้วก็มันอยู่ที่จังหวะในการกด skill ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะ auto แล้วคุณก็บอกว่าแม่งอยากผ่านว่ะ auto ดีกว่า โอเคเรามาลองกันในด่าน 10-10 นะก็ถือว่าเป็นด่านน่าจะหินที่สุดแล้วล่ะ โดยผมจะเอาตัวม่วงออก ผมจะเอาตัวม่วงออกนะได้คิวล่าออกครับ ได้คิวล่าโหดนะก็ออกครับ ใส่อะไรคำถามก็คือใส่อะไรไปแทน ตัวที่ผมแนะนำนะครับเป็น วิญญาณผู้พิทักษ์นะครับซึ่งวิญญาณผู้พิทักษ์นี่มันมี skill นี่ไม่ได้ตัวคนเดียวนะครับซึ่งก็คือการเพิ่มเลือดให้ตัวเอง 19,000 เป็นเวลา30 วินะ ซึ่งผมว่ามันเป็น skill ทีเด็ดมากสำหรับ ตัวแท้งที่จะใช้ skill นี้นะครับในจังหวะที่เหมาะสมแล้วก็ถูกต้องนะ ก็ถือว่าเป็น อะไรที่ทีเด็ดมากโอเคผมใส่ตัวนี้ไปครับ มาใส่กันไปครับ ตัวที่2นะครับที่ผมจะใส่ไป คนบอกแม่งมี skill บัตว่ะแม่ง5ดาวเวล30ด้วยโหมันก็ต้องผ่านง่ายละสิ โอเคผมจะเปลี่ยนแล้วกัน ผมจะใส่เป็นเอาแบบไก่กาอาราเล่ปาจิงโกะไปเลยนะครับเป็นผู้จิ้งจอก ซึ่งผมว่าทุกคนต้องมีครับตัวนี้ผู้จิ้งจอกนะเป็นผู้จิ้งจอกระดับ4ดาวเวล5ไก่กาอาราเล่สุดๆครับ ส่วนทีมนะครับตัวของผมเป็นตัวฟรีทั้งหมดนะครับ นักล่าจะเห็นว่าเป็นตัวฟรีทั้งหมด แล้วคุณสังเกตดูว่ามันขึ้นว่ายากนะยาก โอเคนักล่าผมเป็นตัวฟรีทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นคงไม่มีข้อมาบอกว่าเฮ้ยแม่งนักล่ามึงโหดเว้ยมึงก็ต้องผ่านความจริงนักล่าผมฟรีนะโอเคเราไปเริ่มกันเลยครับ ผมอัดสดนะครับไม่ได้อัดจดโจ๊ะโจ๊ะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ผ่านรอบแรกก็อย่าเพิ่งว่ากันนะเพราะว่า เซตนี้มัน <laughs> เอาจริงๆมันอยู่ที่จังหวะการกดด้วยนะมีสมาธิหน่อยนะครับตอนกดให้ผ่านนะเพราะเราจะเอาดาว Perfect Clear ครับก็คือเอาเพชร300เพชรนั่นเอง ถ้าคุณกดลวกๆกดไม่ดีก็มีโอกาสไม่ผ่านนะ มาลุยครับอันดับแรกครับปิดวิชา auto นะครับแล้วก็ใช้ skill ติดตัวของตัวนี้เลยนะครับมาเพิ่มเลือดแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ รอดูจังหวะนะครับมันก็โดนหัวไปแหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอใช้ท่าที่ cooldown เร็วที่สุดนะคือท่าของพระเอกนะ โอเคพระเอกหวดไปแล้วครับตายไปหนึ่งตัวนะ เรียบร้อยครับมันตายไปแล้ว หลังจากนั้นครับ พอเข้าสู่ wave ที่2นะครับใช้ท่านกนี้เลย ใช้ท่าหมู่เคลียร์ให้ไวที่สุดนะ ยิงครับ เรียบร้อยครับ กดให้ถูกจังหวะนะครับแล้วคุณก็จะรู้สึกฟินขึ้นและใช้ท่าหมู่ต่อครับ และใช้ท่าหมู่ต่อครับ ไม่โดนครับ เนี่ยมันหมดสติแล้วปักคิวครับ โอเค คิดีข้อไป มันโดนแข็งเป็นหินว่ะเป็นหินว่ะ เหนื่อยนะเหนื่อยนะผมบอกให้รู้ว่ามันเหนื่อยค่อนข้างเหนื่อยเลยไม่ใช่ไม่เหนื่อยเอาพระเอกถอยมาเฮ้ยพระเอกโดนยั่วยุอ่ะ โอ้ตายเลยครับเดี๋ยวผมเอาใหม่แล้วกัน ไปเอาใหม่ คือเมื่อกี้ ผม skill ไม่โดนนะ skill ธนูอะ skill ธนูไม่โดนก็เลย เคลียร์ช้านะครับแล้วก็ทำให้โดน skill ติดหิน เดี๋ยวผมจะเอาใหม่แล้วกันมา จะบอกว่าเซตนี้เป็นเซตที่ทำให้ผมผ่านนะผมจะบอกเลยเป็นทำให้ผมผ่านเคลียร์3ดาวนะครับใน map 10-10 ระดับง่ายนะ แล้วก็ผมบอกว่าหลายๆคนเนี่ยที่ใช้ตัวม่วงอาจจะเคลียร์ยากกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะว่าเขาไม่ได้ดู skill นะ เอาใหม่เอาใหม่ กดให้เร็วที่สุดครับเหมือนเดิม รอ cooldown นะ ใช้ skill ที่2ของตัวแรกที่เราได้มานะครับ โยมาหรือเปล่าชื่อจำไม่ผิด โอเค อันนี้มันจะใช้ skill พ่นไฟนะโอเคไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องใช้อะไรมันพ่นไม่ค่อยเข้าอยู่แล้ว หลังจากนั้นนะครับ wave นี้ครับใช้นกเคลียร์ครับ เพราะนกเราเคลียร์เร็วมากแล้วก็ยิงธนูใส่ครับ เรียบร้อยครับ wave นี้ที่จะถึงนะครับมันจะมีตัวโหดมาด้วยเพราะฉะนั้นใช้ท่าเกราะให้นะครับแล้วก็รีบใช้ skill ไปนะ เนี่ยครับแล้วก็รีบปักเสาฮิวนะครับ แล้วก็ยิงธนูใส่เลย พูดง่ายๆคือระดม skill ไปเลยครับสำหรับ wave นี้นะ แล้วก็ใช้ท่านี้ครับเนี่ยพอเราไม่ติดหินนะเราจะอะไรก็ง่ายขึ้นนะ เรียบร้อยครับโอเคนี่ผมไม่ติดหินนะก็รู้สึกว่าง่ายขึ้นแหละ เจอบอสแล้วครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะ มาถึงครับซัด skill เลย แล้วก็ฮิวครับกดทุกอย่างให้เร็วที่สุดนะ เอาพระเอกถอยมานิดนึงครับ ฮิวต่อฮิวต่อครับ รอ3 2 1ยิงครับใช้เกาะคุ้ม ตัวไหนไม่ไหวรีบถอยนะ ให้พระเอกแทงไปให้พระเอกแทงไป โอเคได้หรือเปล่า จะผ่านหรือเปล่าเฮ้ยผ่านดิผ่านดิ ไปเรียบร้อยครับ <laughs> มันเหนื่อยหน่อยนะแต่ว่าคุณ เนี่ยครับ perfect clear นะครับ3ดาวด้วย โยไกกากๆเลยครับโยไกที่เรียกว่าเวล5เวล20เวล30แบบ3ดาวแล้วก็นักล่าที่ ธรรมดามากของก็ไม่ได้โหดนะครับเป็นนักล่าที่ได้ฟรีด้วยนะครับ เนี่ยผมก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าคุณสามารถ ผ่านด่าน 10/10 ได้นะครับในระดับง่าย แบบ perfect ด้วยนะแบบ3ดาว เพราะฉะนั้นการดู skill นะครับและทำให้คุณผ่านนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากนะ ไม่ใช่ว่าแม่งมี skill แล้วก็กดไป หรือว่ากะจังหวะ skill นะครับไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยตัวม่วงผมตอนแรกผมเอาตัวม่วงลงนะครับผมไม่ผ่าน เนี่ยนี่ผมบอกความจริงเลยว่าผมไม่ผ่านนะตัวม่วง แต่ผมเอาเซตนี้ลงมันผ่านเพราะว่าดู skill นะครับผมแนะนำตัวด้วยดีกว่าว่ามันดียังไง ไหนๆก็ทำคลิปการผ่านด่านแบบง่ายมาให้แล้ว ก็ skill ของภูตจิ้งจอกนะครับ เรามาดูที่ skill กันมันดีเพราะว่า skill เรียกใช้ของมันนะครับมันเพิ่มโล่ให้ถึง 33,900 นะ33,900 นี่มันคือเลือด 33,000 นะครับ ผมไม่รู้ว่าผมเข้าใจถูกไหมนะแต่ถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับตัวแบบนี้ นี่ครับแล้วมันสถิตล่างแล้วมันเพิ่มเลือดสูงสุดอีก 14,000 นะครับ ให้พันธมิตรอีก 5,700 รวมกันเป็นเท่าไหร่ละรวมกันเป็น 39,000 ประมาณ 39,000 นะครับ เนี่ยและเพิ่มเลือดสูงสุดให้พันธมิตร 5,700 รวมกันเป็น 39,000 นะซึ่งสูงมากนะครับ 39,000 ถือว่าตอบโจทย์ครับในการเอาไปให้ตัวป้องกันเรายืนนะแล้วก็ skill ของวิญญาณผู้พิทักษ์ที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ก็เป็นเพิ่มเลือดอีก 19,000 นะครับก็เป็น ราวๆ 50,000 เลยทีเดียวที่ได้เลือดมานะครับ ส่วนนกฮูกนะครับความพิเศษของตัวนี้ก็คือเขามีโทเทมเยียวยานะซึ่งจะเพิ่มเลือด 2,380 ทุก 2 วิเป็นเวลา 8 วิ ก็ประมาณ 8 1 8 8 2 16 ครับประมาณ 16,000 17,000 นะครับ แล้วก็มีโทเทม กวาดล้างนะที่จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีด้วย แล้วก็โทเทมชำระล้างนะครับที่ลบ debuff แต่ว่าถ้าใช้ในจังหวะถ้ามันออกมาใช้ในจังหวะเหมาะสมของมันนะมันจะดีมากในการลบติดหินหรือว่ายั่วยุต่างๆนะ ก็นี่ก็คือโยไกที่ผมแนะนำนะครับในการผ่านด่านระดับ ง่ายนะครับใครติดด่านไหนไม่ผ่านด่านไหนก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับแต่ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับว่าไม่จำเป็นจะต้องใช้ตัวโหดมากมายนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะให้ผมสอนเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับเจอบืนจุ๊บๆล้างหน้าแปรงฟันด้วยนะผมลืมบอก <laughs>